ด่วนนะครับ ล่าสุดนะครับ อวสานแรงงานของเขมรในประเทศไทยนะครับ ล่าสุดนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ไม่ต่อสัญญาให้กับแรงงานเขมรนะครับ งานนี้นะครับ แรงงานเขมรต้องออกมาประท้วงในไทยนะครับ กว่าประมาณแสนกว่าคนนะครับพี่น้อง เพราะว่าแรงงานเขมรอยู่ในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ ตอนนี้นะครับ รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับแรงงานเขมรนะครับ แรงงานที่ให้สามารถต่อใบอนุญาตทำงานได้นะครับ ก็คือมีแรงงานลาวนะครับ พม่า เวียดนามนะครับ ที่รัฐบาลสามารถให้อยู่ให้ทำงานในประเทศไทยได้นะครับ ก็คือมีลาวนะครับ มีพม่า และก็มีเวียดนามนะครับ ที่รัฐบาลนะครับ อนุญาตให้ทำงานต่อในปี 66 นะครับเนาะ ใช่ 69 66 นะครับ แล้วก็นะครับ นี่แหละนะครับ แต่แรงงานเขมรนะครับ อวสานนะครับ สั่งระงับการต่อใบอนุญาตทำงานนะครับ รัฐบาลเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ แล้วแรงงาน
ผลกระทบต่อความปลอดภัยภายในประเทศ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อ
นี่นะครับ
13 กุมภาพันธ์ 69 ก็คือใบอนุญาตทำงานจะหมด ทีนี้พอจะหมดเสร็จปั๊บเนี่ย ปกติมติ ครม. เขาจะต้องมีการออกมาเพื่อที่จะให้แรงงานต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นพม่า เมียนมาเนาะ ลาว เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา ปกติจะเป็น 4 สัญชาติเนี้ย
ค่ะ
ให้ต่อใบอนุญาต ส่วนใหญ่จะหมดพร้อมกันก็คือ 13 กุมภาพันธ์ 69 แต่ปรากฏว่าตามมติคณะรัฐมนตรีลงประกาศก็คือวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา ประกาศระงับนะคะ การต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานสัญชาติกัมพูชา แต่มีเหตุผลนะ เพราะอะไร เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง คือเขาบอกว่า ครม. เนี่ยมีมติก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอนุญาตให้ต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานเมียนมา ลาว แล้วก็เวียดนาม ต่อเนื่องออกไปจนถึงปี 2571 แต่ว่าไม่รวมแรงงานสัญชาติกัมพูชา โดยเฉพาะกลุ่มที่ใบอนุญาตเดิมหมดอายุในช่วงกุมภาพันธ์ 2560 เนื่องออกไปจนถึงปี 2500 คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอนุญาตให้ต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานเมียนมา ลาว แล้วก็เวียดนาม ต่อเนื่องออกไปจนถึงปี 2571 แต่ว่าไม่รวมแรงงานสัญชาติกัมพูชาโดยเฉพาะกลุ่มที่ใบอนุญาตเดิมหมดอายุในช่วงกุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลมีการสั่งระงับการลงนามในการประกาศผ่อนผันเป็นการเฉพาะนะคะเหตุผลสำคัญที่รัฐบาลต้องชะลอการต่อใบอนุญาตแรงงานกัมพูชาเนี่ยเนื่องมาจากปัญหาด้านความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบตัวตนหลังจากพบว่าแรงงานกัมพูชากว่าแสนคนที่ใบอนุญาตหมดอายุไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถระบุตัวตนหรือว่าที่อยู่ชัดเจนได้นะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยภายในประเทศแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่ออาชญากรรมข้ามชาติด้วย รัฐบาลเองเขาก็เลยมีแนวทางอย่างนี้เป็นการยกระดับการคัดกรองข้อมูลแรงงานต่างด้าวแบบเข้มงวดไปเลยทีนี้ผลกระทบต่อแรงงานต่างด้าวก็คือกลุ่มที่กำหนดวันทำงานวันสุดท้ายคือ13กุมภาพันธ์2569ที่จะถึงเนี่ย ถ้ายังไม่มีประกาศผ่อนผันฉบับใหม่ออกมาก่อนถึงกำหนดวันนั้นสิทธิ์ในการทำงานจะสิ้นสุดลงทันทีแล้วคุณต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาโดยไม่สามารถอยู่ทำงานต่อได้โดยอัตโนมัติไปเลยนะคะ ทีนี้กระทรวงแรงงานเองเขาก็ต้องมีการไปเตือนทางฝั่งนายจ้างบ้าง ต้องตรวจสอบสถานะใบอนุญาตทำงานของลูกจ้างกัมพูชาแบบละเอียดด้วยถ้าพบว่าไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผันตามประกาศอื่นนายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้งจำหน่ายลูกจ้างออกจากระบบ ของกรมจัดหางานภายใน15วันไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการจ้างแรงงานต่างด้าวซึ่งนโยบายเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะหลังจากตรวจสอบความมั่นคงเสร็จแล้วก็ต้องรอดูละไปจนถึง13กุมภาพันธ์2569อ่ะ ว่าจะอย่างไร
แต่สมมติถ้าเกิด ลาวอย่างที่อื่นยังจ้างได้ต่อไงใช่ไหมคะ
ได้เหมือนเดิมนี่เขาต่อกันไปหมดแล้ว
ทุกอย่างต่อไปกันหมดแล้ว
อย่างเนี่ยของเมียนมา
เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเวลาคนไทยใจดีเนี่ย เขมรก็ไม่ดีกับคนไทยนะครับ เพราะว่า กว่าจะมีเขมรนะครับ ไทยช่วยเหลือขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแรงงานนะครับแรงงานตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย ขนาดว่า ทหารเขมรเนี่ยทำกับทหารไทยขนาดนี้ คนไทยยังให้ที่ทำงานที่พักพิงที่อาศัยนะครับ ทำงานเพื่อจะส่งเงินบาทเนี่ย จากประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไปจุนเจือครอบครัวนะครับเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ แต่ ตรงกันข้ามกับเขมรนะครับบางคนบางกลุ่ม นะครับที่ลงในโซเชียลนะครับ ไปฉีกเงินไทยนะครับ ไปเหยียบธงชาติไทยนะครับ เนาะ ทั้งที่ ประเทศตัวเองเนี่ยคนประชาชนของเขมรเนี่ย มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย นับแสนแสนคนนะครับ รวมทั้งคนที่ใบอนุญาตทำงานมีบ้าง รวมทั้งคนที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่รัฐบาลคนไทยเนี่ยก็ใจดีนะครับ ยังสามารถให้อยู่ได้ผ่อนผันได้นะครับ แต่ล่าสุดรัฐบาลไทยก็เอาจริงแล้วนะครับ เขาไม่ให้ต่ออนุญาตทำงานแล้วนะครับ จะออกมาประท้วงก็ไม่ได้นะครับ ออกมาประท้วงรัฐบาลไทยก็ไม่ได้ เพราะเขมรทำตัวเองนะครับทำตัวเองให้เป็นแบบนี้นะครับ สร้างความเดือดร้อนนี่แหละนะครับ ทำเขาเรียกว่าอะไรทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ย แรงงานเขมรเนี่ยทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสบายมากนะครับ ปกติทุกอย่างเลยนะครับ สวัสดิการต่างๆนะครับ มีประกันสังคมให้มีที่พักที่อยู่ มีที่พักที่อาศัย มีประกันสังคม มีวันหยุดนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ เผลอๆค่าแรงเนี่ย ก็ยังแพงนะครับ เผลอๆบางคนเนี่ย ค่าแรงเนี่ยยังแพงกว่าคนไทยก็มีนะครับ นี่คือความเป็นไทยที่รักษาน้ำใจนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ แต่ในเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะครับ ในเมื่อไทยเนี่ยทำดีกับเขมรแค่ไหนนะครับ เขมรก็ไม่เห็นความดีของคนไทยนะครับเนาะยังที่จะอยากเอารัดเอาเปรียบนะครับ เอารัดเอาเปรียบคนไทยนะครับนะรัฐบาลก็เลยตัดขาดนะครับ สั่งนะครับระงับใบอนุญาตทำงานนะครับ ในปีหน้านะครับ ประมาณวันที่ 13 นะ 13 เดือนนี้แหละนะครับ ในวันที่ 13 นะครับ นี่ รัฐบาลเอาจริงเอาจังนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาทนไม่ไหวแล้วนะครับ กับคนเขมรนะครับ ทั้งที่ประเทศตัวเองเนี่ยนะครับ ยังมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เป็นแสนๆคนนะครับ แรงงานนะครับ แรงงานไทยแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยนะครับ นี่แหละนะครับทำไมรัฐบาลไทยถึงทำแบบนี้นะครับ ก็เพราะเขมรเนี่ยนะครับ ไม่ยอมนะครับ อย่าออกมาเรียกร้องทีหลังแล้วกันนะครับ แรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยเป็นแสนๆนายนะครับเนาะโอเคนะครับ พี่น้องคนไทยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับแรงงานเขมรนะครับ หรือว่าคนเขมรที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับ มันตรงกันข้ามหรือไม่นะครับ คนไทยควรที่จะนะครับ ให้อภัยคนเขมรพวกนี้ได้หรือไม่นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะ สามารถคอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ